โอ้ ดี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 ตัวเอง พี่เห็นนะเมื่อกี้ใส่กางเกงในสีดำใช่ไหม งาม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 
นิสัยไม่ดี
ใช่ทำไมนิสัยไม่ดีอย่างนี้อ่ะ
เอาไม้มาเสียบดิแล้วจะกินยังไง
บันทึกหน้าจออยู่นะตอนเนี้ย
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ตัวเองสวยไปพี่เลยบันทึกหน้าจอไปลงไอเพจของพี่ไงพี่ทำเพจ
อ๋อเพจอะไร
เพจอ้ายใหม่ครับผม
อ้ายใหม่
ครับผม
ครับผม
มีคนติดตามไม่เยอะหรอก200,000
นี่ไม่เยอะเนี่ย
260,000นี่แหละเชื่อไหม อ้าวทำไมเชื่อคนง่ายจังอ่ะ
เอา
ชื่ออะไรครับ
นุ่นค่ะลูกบอก
ชื่อนุ่น พี่มีเกมให้เล่นเล่นเกมกับพี่ไหมพี่
เฮ้ยจะหลอกหนูไปเล่นสล็อตปะเนี่ย
ไม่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 
ทำไมเล่นอะไรมาเล่นด้วยกันมา
อันดับแรกเราก็ต้องเป็นเพื่อนกันก่อน
อันนี้เหรอ แล้วยังไงอ๋อ
ชุดอะไรเนี่ยชุดอะไรนะ
มาทำงาน
อ๋อทำงานงานอะไรครับ
PR ค่ะ
PR อ๋อวันนี้เอาทิปกับพี่ไปเลยนะ100
ได้เลย
แล้วนี้กินอะไรอยู่
กินไส้ย่าง
ไส้ย่างเอาไส้ย่างนั้นอะไปป้อนเพื่อนหน่อยเพื่อนคนที่เรารักที่สุดนะ
อ้าวเคี้ยวไปแล้วอ่ะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ให้พี่เห็นด้วยสิ อมโอ้ยเนี่ยสาวชอบโกหกโอ้ยเห็นตัวเองพี่เห็นนะเมื่อกี้ใส่กางเกงในสีดำใช่ไหม
เอ๊ะสีดำอะไรมั่วเรา
<laughs> จริงใช่ไหม
มันเป็นกางเกงปักบุญเรือกินกับเรือนะ
ไอ้กางเกงอะไรอ่ะสีดำอ่ะ
เกงคาเต้
อ๋อเป็นสตรีมันก็กางเกงในไหมล่ะ
ไม่กางเกงในก็มีข้างในอีกไง
อ๋อสีดำเหมือนกันพี่ทองทะลุปุโป่ง
เอานมปะ
เดี๋ยวพี่โอนทิปให้วันนี้ ว้าวได้ทิปจากพี่ยังไงทิปออนไลน์วันนี้ได้ทิปเท่าไหร่แล้ว
สักบาทวันนี้มีลูกค้า
งั้นได้จากพี่100น้องอยู่ไหนครับตอนนี้
เชียงใหม่
โอ้ยชนเหนือกับเจ้า
แม่นเจ้า
ไอ้คนอีสานเลย
หนูขอ100ด้วยได้ไหม
ถามอะไรหน่อยสิ
คะ
เอ๊ะทำไมเธอถึงชอบใส่กางเกงในสีดำ
ทำไมอ่ะ
ถามไงให้พี่เห็น
ก็ไม่รู้มันไม่เลอะดิไง
อ๋อมันไม่เลอะ โอ้นั่น เออดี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 แล้วที่พี่
200นะไม่งั้นเดี๋ยวมาให้น้อง
แบบนี้แหละแจกทิปอย่างนี้มันถึงจะคุ้มหน่อย
ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยกินเหล้าเหรอ
ไม่กินน้ำท่อม
อ๋อ หวานละ
ว่าละโอ้ดีดีขาวดีขาวดีขาวดี ดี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 เหรอ ดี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 
ส้มตำด้วยกันมาอ่อนเนาะกินส้มตำไหม
อร่อยไหมจ๊ะ
ต้องบอกเปรี้ยวหวาน
เออเหนือไอ้คนเหนือนี่สวยสวยเนาะ การคุยกันเราต้องไม่โกหกกันสิครับ โอ้ดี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 
ถามมา